เร็กครับ อันเบิ่มเทิมเลยนะครับผมมาวางไว้อยู่ใจกลางสยามเลย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์กับเอ่อกิจกรรม Nescafe เอ่อ Harmony Mug กันในวันนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ เขาทำเป็นแบบว่า immersive experience มีห้อง สี่ดี ค่ะ มีแบบมีห้องไปร้องเพลง ซึ่งเพลงนี้เขาก็จะอัดแบบว่าทั่วประเทศเลยค่ะ เอามา มา มายำกันอีกทีค่ะ แล้วก็มีห้องที่สามารถถ่ายรูปกับพวกเราค่ะ
อันนี้คือที่พี่ย่าพาทัวร์ตะกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มี
ใช่
สาม โซนแบบจัดเต็มไปเลย
รับรสรูปกลิ่นเสียงทุกอย่าง
ตัวเนสกาแฟมันเป็นแบบ เออมันเป็นความหอมอะไรยังไงคะในตัวกาแฟอะไร
คือต้องบอกว่างานวันนี้คือเรามาเปิดตัวเนสกาแฟ Blend and Brew นะครับ Rich Aroma สูตรใหม่ซึ่งเป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทาง Nescafe มาการันตีกันเลยวันนี้ก็ข้างในก็จะมีอย่างที่น้องญาญ่าได้บอกไปมีโซนต่างๆ สาม โซน โซนแรกเนี่ยรับประสบการณ์ โฟร์ ดี เลย รูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็มี Nescafe สูตรใหม่เนี่ยให้เราได้ลองชิมด้วยเธอถัดไปเข้าไปจะไปเป็นร้องเพลงร่วมกันกับพวกเราสองคน แล้วก็เอ่อพอร้องเพลงเสร็จเนี่ยตอนท้ายของกิจกรรมทั้งทั้งทั้งช่วง quarter เนี้ยก็จะมีการเอาทุกๆคนเนี่ยมารวมกันเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็มีการเอ่อถ่ายรูปคู่แล้วก็แจกรูปกลับบ้านด้วย
วันนี้แบบว่าได้มาคู่กันแล้วแบบเจอแบบแฟนๆคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศแบบนี้
ก็ ดีใจไม่ได้มีงานอีเวนต์คู่กันนานมากๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์บ่อยๆด้วยนะฮะด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ ดีค่ะ ดีใจที่แบบว่าได้ ได้มาขึ้นเวทีอีกครั้งกับพี่แบร์ค่ะ อือฮึ
อ่ะสุดท้ายฝากฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะมันมันจะอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
เนสกาแฟ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ อีเวนต์ Harmony Mug ของ Nescafe นะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะที่สยามสแควร์วันชั้น สาม ทางเชื่อม บี ที เอส ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูในนี้กันเยอะๆค่ะสนุกมากเลย
มาเจอกับพวกเรามาเจอพวกเราได้ครับผมทุกๆวันเลยครับ
โอเคขอแป๊บนึงนะคะ
เรื่องไฟใหม่สมัย
ไม่ของ ไม่ของงานเขาอะ
ไม่ไม่นี้เอาไว้เสียงใครจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะหล่นมันจะหล่นหมดเลยนะ
ได้ไหมน่าจะไม่ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้
ยังไงมันก็หล่น
โอเคค่ะ
เฮ้ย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 
อ่ะโอเคใช่ไหมอ่ะอ่ะถามเลยแล้วกันกับเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์หมากคิมอะไรเงี้ยอันนั้นพี่ย่าตอบไปแล้วแหละแต่ว่าแบบ
อ่ะ
ของ
ณเดชน์
แบร์
แม่ยังไม่ได้ตอบ
ณเดชน์วันนั้น
แหมเราเห็นเราก็ดีใจเนาะเราก็ชื่นใจกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ณตรงนั้นด้วยนะครับมันก็เอ่อไม่ใช่ว่าแบบเอ่อจะแบบมีโอกาสได้ไปตรงนั้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึกว่าเราเราดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งของของเซอร์ไพรส์ของเขาทั้งสองคนนะครับ
แต่ถ้ามามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหมนะเดชน์
ฮะ
มันเป็นความมันเป็นความ
ถ้ามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหม
กดดันที่เราหรือเปล่า
เออ
อืมผมว่าน่าน่าจะไม่หรอกครับผมก็ก็ moment นั้นมันก็คงจะเป็นความกดดันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
เราเรามีที่คิดไว้บ้างไหมว่าของเราจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงถ้าเกิดว่าถึงเวลาจริง
เดี๋ยวก็คงได้เห็นแหละครับผมว่าจะเป็นแบบไหนหมายถึงว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบ เราต้องต้องเก็บไว้สิไม่งั้นเขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ถ้ามาบอกตอนนี้
แต่เหมือนเขาก็อยากรู้อยู่นะ
<laughs>
แอบฟังอยู่นะ
เก็บไว้ก่อน
แต่วันนั้นพี่ย่าก็บอกว่าแบบว่ามีแอบลุ้นวันนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหันไปมองณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บข้อมูล
อ๋อ <laughs> ผมก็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 นิดนึงเราก็แบบว่า เราก็ปลื้มปิติไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีเราก็สะท้อนเออมองเห็นว่าเอ้ย แล้วแบบเราสองคนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็บางทีก็ก็ถามว่ามีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็ก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยก็โตๆกันแล้วอะเนาะมันก็ต้องมีแบบเออแบบความฝันของเราเป็นยังไง plan อะไรไว้คิดยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นเป็น
แต่เขาขอไปคู่นั้นเขา happy มากเลยนะ
แต่มองแบบคิดสนุกสนุกนะ ฮะ
คู่นั้นหลังจากที่เขาขอไปเขาดู happy มาก
happy มาก happy มากคิมเนี่ยเวลาถ่ายละครบางทียังหลุดเลือกเรียกชื่อพี่หมากเลย เอออยู่ในฉากอะไรเงี้ยเล่นกับผมใช่ผมชื่อขุนเขาเขาเรียกชื่อหมากอะไรเงี้ย
มากงงเลยงงเลยไหม
งงสิครับผม
แบร์แบร์แล้วคู่แบร์มองไว้ตอนไหนอะครับที่คิดไว้ที่คิดไว้ที่แบบวางแผนกัน
เอาจริงๆเลยเหรอ ให้ตอบวันนี้เลยเหรอไม่รู้
ๆไม่
อ้าวไม่รู้
มีมีมีหลายหมอทักนะว่าปีหน้าแน่นอน
โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องต้องคิดเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปปรึกษาเรื่องฤกษ์งามยามดีอีกทีหนึ่งตามสไตล์วัฒนธรรมไทยนะเออผมว่าจริงๆแล้วที่เราแบบเรามีกันทุกวันนี้เราก็มีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่
อันนั้นมันเป็นอีกขั้นหนึ่งขั้นกว่า
อ่าแต่ปีหน้าแต่ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
ฮะ
ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
เฮ้ย
แก้แทนหัวเลย
เฮ้ยยังยังยัง
ไม่แต่พี่แบร์แต่เชื่อกันไหมอะถ้าเกิดหมอดูทักว่าปีหน้าเราทั้งคู่จะสละโสดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เมื่อเมื่อเมื่อถึง moment นะผมว่ามันมันน่าจะเป็นเราน่าจะรู้เองว่าว่าตรงไหนแบบแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย ผมว่านะผมว่านะ
ปีหน้าย่าพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะปีหน้า
พี่ยาพี่ยาว่าไง พี่ยาว่าไงพี่ยาว่า
ไอ้ย่าพูดบ้างก็ได้
ได้ไหมคะคิวได้ไหมปีหน้า
อืมหนูเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ต้องรอเขาขอ มันไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ปีหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็
อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่พี่นั่นเอง
ใช่ค่ะ วันนี้โยนอย่างเดียวเลย
ไม่แต่เราก็คือไม่ได้แบบ เราพร้อมอยู่แล้วหรือว่า
อืม ไม่ เอาจริงๆ
โคตรจี้เลยอ่ะ
เอาจริง ๆ เอาจริง ๆ ด้วยด้วยสถานการณ์แบบณตอนเนี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้แบบว่างแบบว่างว่างว่างแล้วอยู่ดีๆแบบงานเยอะมากๆมากๆมากๆแค่คิดไปปีหน้า ก็เรารู้ทั้งคู่เลยค่ะว่าเราจะต้องเหนื่อยมากด้วยงานที่แบบมันพักไปยาวอะค่ะ
อ่า
ก็ต้องต้องดูจริงๆค่ะว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไง
นอกจากพวกพี่ๆกดดันแล้วพวกผู้ใหญ่ครอบครัวของเรามีกดดันไหม
ไม่มีอะไรที่กดดันสุดคือพวกพี่นี่แหละ
ไม่มีเลยค่ะ
ครอบครัวเราว่าไงบ้างครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกดดันแล้วก็ไม่มี
แล้วแต่
ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่แบบไม่มีเลย
ณเดชน์จริงๆมีแอบเก็บรายละเอียดไหมวันนั้นว่าแบบถ้าถึงคิวเราอ่ะเราจะต้องมีจุดตรงนี้หรือตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะโชคโชคดีของเราเหมือนกันที่เราได้ได้มีโอกาสเข้าไปเอ่อจัดการเอ่อวันเวลาเอ่อตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาถึงเวลาของเราจริงๆเราก็คงจะจะได้ได้นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกันขอบคุณพี่หมาก
ร่าง story ไปเลยไหมคะ
ที่แบบว่าซุบซิบกับเราฮะ
ร่าง story ไปเลยไหมคะว่า
ยังยังยัง
ไม่รีบเหรอ
ฮะ
ไม่รีบเหรอ
ยังยังยัง
อยาก
แต่อย่างหมากเขาก็เชียร์ให้เราแบบว่าคู่เราตามกันไปแบบ
ตามไปติดติด
เอออยากเขาอยากให้ตามไปติดๆไปเลย
เข้าใจเข้าใจเราก็อยากตามไปเหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ได้โอกาสเฉย
<laughs> โอ้ยจักรแลเปียกมาแล้วเนี่ย
อ่าทำไมมันยังไงมันเขินมันรู้หรือว่าไงฮะ
ฮะ
ร้อน
อาการมันเป็นยังไง ร้อนร้อน
ค่ะก็ก็เอาจริงๆอะพวกเรายังไม่เคยคุยแบบลึกขนาดนี้เลย
เนี่ยมาคุยกับพี่ๆนี่แหละวันนี้เนี่ย
แล้วปกติคุยยังไงกันคะ
ก็แบบแบบไม่ได้ลึกเท่านี้ว่าแบบเมื่อไหร่วันไหนอะไรแบบไม่ไม่เคยลึกลงไปขนาดนั้นแค่รู้ว่าเราไปในทิศทางที่แบบว่าทั้งคู่แบบเดินพร้อมไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
คือคิดเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะคิดเหมือนกันว่าอยากไปแบบ
คือแต่งหน้าแต่งตัวสวยพร้อมทุกวัน
แต่งหน้าแต่งตัวสวยรอพอ
ต้อง standby ทุกรอบเวลาไปไหนหรือเปล่า
หนูเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหนูแบบตั้งใจว่าต้องสวยทุกวันใช่ไหม
อ่า
หนูเตรียมชุดทุกวันอยู่แล้ว แล้วหนูหนูหนูแพ็คกระเป๋าเขาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติอ่ะหนูก็รู้เองว่าเฮ้ยชุดนี้ดีกว่าปกติ
จับได้
อะไรนะครับ
เตรียมเตรียมแหวนไว้ยัง
เออ เรื่องนี้ผมว่าบอกไม่ได้เลยบอก บอกก็ก็ก็ไม่เซอร์ไพรส์
เออ แต่ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะ
ฮะ
ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ก็ก็ให้ให้คิดกันเองแล้วกัน
มัน มันมันจะมี plan อะไรบางอย่างอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะเด็ก
<laughs> แค่ตกใจคำถาม
เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ด้วย
คิดคิดคิดต่อว่าจะตอบยังไงใช่ไหม
เพราะส่วนตัวพี่ย่าเป็นคนจับผิด จับพิรุธเนาะ
ผู้หญิงมีเซนส์ทุกคนพี่
อ่าจริง
ไม่จริงคิมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฮะ
คิมไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
เราเคยมีมีมีแบบว่าเขาเรียกว่าโป๊แตกแผนแบบเราตั้งใจจะแบบเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ
โป๊ะแตก เราเซอร์ไพรส์เขาแล้วตกโป๊ะแตกบ้างไหม
ที่จริง เราสองคนเป็นคนที่เก็บเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยได้เพราะถ้ามีอะไรซื้ออะไรให้กันจะชอบจะชอบบอกบอกหรือไม่ก็แบบใบ้ก่อนว่าอยากรู้ไหมว่าฉันซื้ออะไรมาให้อยากรู้ไหมว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจะจะบอกกันแบบอดใจไม่ไหวที่จะบอกกันตลอด
That's not true. อ๋อ yeah คืออีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะเราเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากด้วย like เขาเป็น best friend เขาเป็นแบบมากกว่าแฟนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่า เพราะว่ารู้จักกันสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแบบรู้ทุกอย่างแบบกระพริบแบบนี้คือรู้เลยว่าแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โจทย์ยากเป็นโจทย์ยากสำหรับณเดชน์เลยนะ
ฮะ
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะ
ฮะ
เป็นโจทย์ยาก
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยครับยาย่าเขารู้ทันหมดทุกอย่าง
เออเรารักในตัวเขาเราก็อยู่กับเขาได้ครับ
ฮะ
ไม่ได้ยินพี่เลย
ให้ความสำคัญกับ moment แบบการขอแต่งงานยังไงบ้าง
ให้ เออมันเฮ้ยมันมันถ้าการขอแต่งงานหรือการเซอร์ไพรส์หรือ propose ผมว่ามันเป็นมันเป็นรายละเอียดที่ที่ค่อนข้าง detail เยอะมากๆ เหมือนจะแบบของ่ายๆ แต่จริงๆแล้ว เบื้องหลังคือไม่ง่ายเลย รายละเอียดที่พี่หมากเขาเตรียมตัวคือเยอะมาก
การเตรียมตัวใช่ไหม
plan เยอะมาก ใจก็เต้นตับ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 ตลอดเวลาเพราะกลัวจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้อง handle เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือการที่ ไม่ได้บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีนะแต่การที่มีเพื่อนที่ดีที่ไปช่วยเอ่อแบ่งเบาภาระตรงนั้นน่ะผมมันมันมันเป็นเรื่องที่แบบที่ดีมากๆเลย เพราะว่า
Yeah ถ้าไม่มีพวกเราเขาทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ เพราะแบบเขาเขาก็จะได้ไม่ต้องคิดแต่เขาวางแผนให้เราทุกอย่างแล้ว ที่เหลือคือเราเป็นคน organize เราเป็นเหมือน organizer วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยเลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
Yeah yeah yeah
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเราก็อินเราก็อินเราก็อินเรา happy อันนี้ก็น้ำตาไหลกันอะไรเงี้ยเออมีความสุขไปกับเพื่อนด้วย
โอเคนะ
โอเคไหมคะพี่แบร์ถามอัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ อ๋อ
บ้านใช่ไหมครับ บ้านก็ตอนนี้บ้านผมก็สร้างไปประมาณ เอ่อ <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ละกัน แต่ยังไม่ตกแต่งภายใน ก็อยู่ในขั้นตอนของโครงสร้างภายนอกอยู่ละเอียดอ่อนนะครับ งาน เอ่อการก่อสร้างอะเนาะเออก็ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผม แต่คิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ
ทำทำมานานเท่าไหร่แล้วคะ
สามปีกว่าแล้วครับ
ว้าว
อืม
งบงบเป็นไงบ้างครับบานปลายไหม
งบก็ก็บานไหมก็บาน เพราะว่าเราหนึ่งคือเราอาจจะไม่ใช่ เอ่อ ศิลป์
มืออาชีพ
ทางด้านการก่อสร้างมาก เรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรบางอย่าง พอเราเห็นจริง ๆ แล้วเนี่ยเราดันไม่ชอบ ก็ต้องปรับเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดมากกว่าที่ว่า เอาสุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปอยู่คือเราอยากสบายใจทุกอย่างเลย เอ่อมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรตลอดเวลาประมาณนั้น
อันนี้ตามใจคุณแม่หรือตามใจเรา
คือก็ตามใจเอ่อคุณแม่ด้วยอันไหนที่เราแนะนำแม่ได้เราก็แนะนำด้วยอะไรเงี้ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแม่
พี่พี่ย่าช่วยช่วยดูยังไงไหมคะ
ประมาณ พี่ย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยดูพี่ย่าก็ทำ
ไม่ได้ช่วยดู
ทำ
แต่พี่ย่าก็เคยไปเออ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฉย
พี่ย่าก็เคยเคยไปชมไปเยี่ยมอยู่
เดี๋ยว
เรา
ประมาณนั้น
พี่แป๊ะ
อ่า
คือทางคู่คงอาจจะแบบว่าเลือกที่ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบมองอนาคตแล้วก็แบบเอ้ยเลือกโซนไว้เผื่อฉันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
รีบกว้านซื้ออะไรอย่างนี้
มีก็มีคุยคุยกันนะครับว่าอนาคตจะอยู่ที่ไหน
ๆอืม ตรงไหนรถไม่ติด
เอ่อประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อที่เท่าไหร่แต่ว่า detail บ้านอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้มอง
ก็คือต้องสร้างใหม่อีกที่หนึ่ง
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับผมใช่
ไม่ใช่บ้านหลังนี้แน่นอน
ไม่ใช่
ได้มีแบบเป็นการลงทุนร่วมกันไปหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ครับถ้าถ้าสำหรับ
บ้านเรือนหอ
บ้านก็จริงๆเขาก็บอกเราตรงๆแหละว่าแบบถ้าต่อไปอะไรก็เอ่ออะอะไรที่เขาแบบช่วยได้เขาก็อยากช่วยอะไรเงี้ยครับอืม
What was the question?
About the house.
Okay.
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
<laughs>
ร้อย